ปลี่ยนคำเดียวเขาขายได้หกล้านวะพี่แอง เชื่อไหมว่า แกเปลี่ยนแค่คำเดียววิดีโอแกขายได้หกล้าน จุดที่ผมจะสื่อคือในวันนี้คนที่โฟกัสในการทำวิดีโอคอนเทนต์ทำเพื่อขายได้ในวิดีโอ ถ้าเกิดคุณฟังเมื่อกี้คุณจะฉุกคิด ทำไมเขาเปลี่ยนคำเดียวเขาขายได้หกล้านวะคนที่ตั้งใจทำวิดีโอขายส่วนใหญ่จะมานั่งคิดว่าเปิดพูดอะไรตอนกลางพูดอะไรทำอะไรดีนะเอปิดการขายยังไงบอกโปรโมชั่นยังไงดีอ๋อเดี๋ยวบอกราคาตอนจบละกัน จะได้ไม่ดู hard sell แน่คลาสสิก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีใครดูจบบ้าง ไม่มีแล้วมีใครกดดูเอาเอาแบบใจดีเลยใครดูห้าวิบ้างยังแทบจะนับหัวได้เลยครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ขายไม่ใช่เนื้อหาในไทม์ไลน์วิดีโอของคุณเพราะพี่แองนี่ครับ แกเปลี่ยนแค่คำที่พาดหัวตรงนี้ครับ แม้ว่าวิดีโอจะไม่ถูกเล่นก็เกิดการขายได้แล้ว
ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ สองหมื่น บวกบวกกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเฮ้ยปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้